ตำนานเสือสมิงเป็นตำนานที่กล่าวขานกันมาแต่นมนาน ถึงความน่ากลัวของศาสตร์อาถรรพ์ที่มีปรากฏเกิดขึ้นว่า เสือที่ดุร้ายและมักชอบจับคนกินเป็นอาหาร เมื่อกินคนมากเข้าวิญญาณคนที่เสือกินเข้าไปนั้น ก็อยู่สิงสู่ในกายเสือทำให้เสือตัวนั้นมีความเป็นอาถรรพ์ที่สามารถจำแลงแปลงกายบิดเบือนตนเสือให้กลายเป็นใครต่อใครก็ได้ เพื่อเที่ยวหลอกล่อคนที่เป็นเหยื่อให้หลงกลทำให้จับกินได้ง่ายขึ้น ครั้นยิ่งกินคนมากขึ้น วิญญาณก็ยิ่งสิงสู่ในตัวเสือมากเข้าเท่าใด เสือตัวนั้นก็ยิ่งมีฤทธิ์มีอำนาจมากขึ้นเป็นทวีคูณ ซึ่งเรื่องความเป็นมาของเสือมิใช่ มีแต่เสือมันกินคนแล้วมันจะกลายเป็นเสือสมิงได้เท่านั้น มีอีกอย่างที่ทำให้เกิดความเป็นเสือสมิง คือ พวกที่เรียนวิชาเสือ คือการเรียกเอาวิญญาณเสือนั้นมาเข้าสิงในตน ผนวกกับคนผู้นั้นร่ำเรียนอาคมในทางเดรัจฉานวิชาด้วย เมื่อนานเข้า เกิดการรวมตัวในทั้งสองเรื่องที่กล่าว คือ ทั้งวิชาเรียกเสือและอาคมทำให้คนผู้นั้นกลายเป็นเสือสมิง ครั้นเสือตนนี้ได้ไปกินคนเข้า ก็กลายเป็นเสือสมิงโดยสมบูรณ์ มีเรื่องเล่าขานและค่อนข้างดังมาก เมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วของประเทศว่ามีชาวบ้านทางภาคเหนือได้รับความเดือดร้อนมีเสือตัวใหญ่เข้าไปทำร้ายคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นที่หวาดกลัวแก่ชาวบ้านมาก จึงได้ไปขอความคุ้มครองจากทหาร เพื่อเข้ามาดูแลความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน ฝ่ายทหารจึงส่งกำลังเข้าไปคุ้มครอง และได้ล่าเสือตัวนั้นไปในตัว กลางดึกคืนหนึ่งนั้นฝ่ายทหารได้จัดกำลังตรวจตา และส่วนที่เหลือก็เข้าที่พักที่จัดกันไว้เป็นที่พักผ่อน และในตอนดึกคืนนั้น ที่พักของทหารที่จัดไว้ให้พัก เกิดสั่นไหวโยกเอน ทหารตกใจตื่นกันลุกขึ้นมาดู กลับเห็นเสือโคร่งขนาดใหญ่สี่ตัวอยู่ที่โคนเสาที่พัก ทหารได้ยิงใส่เสือโคร่งใหญ่นั้นทำให้เสือตัวนั้นบาดเจ็บและหายไปในความมืดนั้น ครั้นรุ่งเช้า ทหารจึงทำการติดตามแกะรอยเลือดเสือตัวนั้นไป จากการติดตามรอยเลือดนั้นผลปรากฏว่า รอยเลือดนั้นไปสิ้นสุดที่หลุมเนินดินแห่งหนึ่ง และไม่ปรากฏรอยเลือดนั้นไปทางไหนอีก ทหารที่ติดตามนั้นเห็นเนินดินแล้ว จึงตัดสินใจในความสงสัยกันบางอย่าง จึงขุดหลุมเปิดเนินดินนั้น เมื่อขุดไปลึกพอประมาณร่วม1 เมตร ก็ต้องอึ้งกันไปทั้งหมด เพราะสิ่งที่เห็นในหลุมนั้นปรากฏว่า เป็นศพผู้ชายคนหนึ่ง แต่ตัวท่อนล่างนั้นเป็นสภาพของเสือลายพาดกลอน ดูเหมือนว่าเป็นการกลายร่างจากเสือเป็นคนที่ยังไม่สมบูรณ์นั่นเอง จากการถามที่มาของศพชายผู้นี้ ได้ความว่าเป็นคนในหมู่บ้าน และสาเหตุที่ตายเพราะผิดผีจึงตาย ดูจากสภาพศพชายผู้นี้ไม่เน่าเปื่อย ในสภาพศพ มีรอยถูกยิงเข้าที่ชายโครงด้านซ้าย มีชาวบ้านคนหนึ่งที่ติดตามทหารมาได้กล่าวว่านี่มันเป็นวิชาเสือสมิง เดรัจฉานวิชา แต่ชายผู้ตายคนนี้คงยังร่ำเรียนวิชาไม่สำเร็จเท่าที่ควร แต่ถ้าเขาเรียนวิชานี้สำเร็จ ไม่ต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้มันคงไม่ถูกยิงหรอก เพราะถ้าเสือสมิงที่เรียนวิชาเดรัจฉานวิชานี้สำเร็จ มันจะอยู่ยงคงกระพัน และพวกเราจะแย่ในคืนที่ผ่านมา มันจะสู้กับเราอย่างสนุก พวกเราอาจจะตายหมดก็เป็นไปได้ เสือตัวนั้นก็ยิ่งมีฤทธิ์มีอำนาจมากขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่อมันฆ่าคนได้ นับว่าเป็นโชคดีของพวกเรา แต่เสือสมิงก็ไม่ได้เก่งกว่าคนเสมอไป เจอเอาคนที่มีคาถาอาคมแก่กล้าที่ได้ร่ำเรียนมาอย่างถูกต้อง เสือสมิงก็ต้องวิ่งหนีเหมือนกัน